สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์อีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่จะมาตอบคำถามของเกษตรกรทางบ้านนะคะ และวันนี้นะคะผู้ที่จะมาร่วมตอบคำถามกับเรา พี่นกนิชชาลีปาบูทอง นักวิชาการจากบริษัทยูนิไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคำถามในวันนี้นะคะ เป็นคำถามจากเกษตรกรชาวสวนทุเรียนค่ะ
อืม
ซึ่งเขาพบปัญหาว่าจู่ๆทุเรียนนะคะทั้งมีลูกและไม่มีลูก
อืม
ยืนต้นตายค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเกิดจากอาการของเชื้อฟูซาเรียมเข้าทำลาย หนูก็เลยอยากจะถามพี่นกว่าลักษณะอาการของเชื้อฟูซาเรียมเข้าทำลายนะคะ มีลักษณะอาการอย่างไรคะ
ลักษณะของทุเรียนที่ยืนต้นตายแบบเฉียบพลันก็คือว่าจะใช้เวลาสั้นประมาณ7 ถึง 10 วันน่ะอยู่ๆก็ตายไปทั้งสวนเนี่ยเราพบมากในเขตของจันทบุรีในเขตของชุมพรบางส่วนของระยอง
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีนักวิชาการของกรมวิชาการเกษตรนะคะเขาวิจัยมาเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
มันเป็นเชื้อฟูซาเรียม
อืม
ทีนี้เราจะดูได้ยังไงล่ะคะว่าทุเรียนเราเป็นเชื้อฟูซาเรียมไม่เป็นเชื้อฟูซาเรียม เรามาลองดูลักษณะอาการดังนี้ดูก่อนเผื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้ไปตรวจดูที่สวนตัวเองนะคะ ฟิวซาเรียมสำหรับทุเรียนใหญ่มีลักษณะแบบนี้ค่ะ อันที่หนึ่งก็คือบนต้นน่ะจะมีกิ่งที่เป็นยอดเหลืองต่อมายอดแห้งเป็น 1-2 ยอดต่อต้น หากดูที่กิ่งจะพบยอดอ่อนแห้ง ใบมีลักษณะคล้ายโรคใบติด อันดับที่2นะคะ ที่กิ่งนั้นน่ะอาจจะไม่เห็นรอยแผลแต่ว่ากิ่งมันแห้ง เพราะฉะนั้นต้องถากเปลือกดู หากลามเข้าไปที่ลำต้นเนี่ยใต้ท้องกิ่งนั้นน่ะมันก็จะติดเข้าไปที่ลำต้น ถ้าเป็นมากน่ะกิ่งนั้นจะมีเมือกสีส้ม ถากเข้าไปในเปลือกน่ะเราก็จะพบว่าใต้เปลือกน่ะมันมีสีดำหรือสีน้ำตาลเกิดอยู่ ข้อที่3นะคะ ในกิ่งที่เป็นมากเนี่ย ลักษณะของใบเนี่ยขอบใบจะแห้งยอดอ่อนจะแห้งใบแก่จะมีลักษณะไหม้ต่อมาใบร่วงเหลือแต่ก้าน ก้านใบจะเปราะ และข้อที่4ถ้าเป็นที่ผล ผลจะร่วงนะคะแล้วก็จะเกิดเมือกสีส้มที่ผล ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากเพราะว่าผลผลิตที่ได้จะไม่สามารถจำหน่ายได้
เรามีแนวทางในการแนะนำการป้องกันกำจัดให้กับเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
ในการป้องกันกำจัดนะคะแนะนำให้ใช้วิธีการฉีดพ่นค่ะดูอย่างตัวอย่างในสวนนะคะที่เราทำที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเราพ่นอาบโชคทั้งต้นเลย
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราทำนะคะทุก10วัน3ครั้งผลที่เราได้ก็คือต้นทุเรียนแตกใบใหม่แล้วก็ฟื้นฟูต้นได้ดีมาก
อืม
โรคก็หาย ปัจจุบันเนี่ยทุเรียนแข็งแรงดีเหมือนเดิมแล้ว ไม่เกิดการสูญเสียหรือว่าตายไป สำหรับแนวทางในการรักษานะคะ เราจะใช้คัฟเวอร์กรีน นีโอไฟ ไอโซโปไทโอเลน และซีวิลพ่นอาบโชค เราพ่นอาบโชคลงไปนะคะ ทุก 10 วันนะคะ 3 ครั้ง ผลที่ได้ก็คือว่าทุเรียนของเรานะคะ แตกใบใหม่ออกมาสวย ต้นนะคะ ฟื้นตัวได้เร็ว และที่สำคัญตอนนี้นะคะ ทุเรียนของเราสามารถที่จะให้ผลผลิตในปีต่อไปได้ด้วยค่ะ
แล้วต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตเรามีวิธีป้องกันกำจัดอย่างไรบ้างคะ
ในสำหรับต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตนะคะ เราต้องตรวจดูโรคและแมลงก่อน เนื่องจากว่ารักษาโรคอย่างเดียว แต่ไม่กำจัดแมลง โรคก็ไม่หาย และผลผลิตก็ยังมีโอกาสที่จะสูญเสียอีก เพราะฉะนั้นนะคะ อันดับแรกคือเราต้องตรวจดูโดยการถากลำต้นนะคะ อันนี้เรามีตัวอย่างเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่เราไปทำกันมานะคะ ต้นทุเรียนเขาอายุ 20 กว่าปี ต้นใหญ่มาก เราก็ถากลำต้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา สารนะคะ ผสมตามชุดที่เราแนะนำเลยค่ะ ก็คือคาวากรีน เนียไฟ ไอโซโปไทโอเลน แล้วก็ซีวิล ผสม แล้วเราก็ฉีดพ่นตรงลายแผลนั้น เราก็ทำซ้ำอีก 7 วันครั้ง 7 วันครั้ง ทำไป 3 ครั้งค่ะ และอันที่2 เราก็ต้องไปดูที่รากนะคะ การดูที่รากเนี่ย มันมีความสำคัญแบบนี้คือ ถ้าหากว่ารากมันไม่เกิดนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะส่งอาหารไปเลี้ยงต้นได้นะคะ เราก็เลยทั้งฉีดพ่นทางลำต้นด้วย แล้วก็เรียกรากด้วย สูตรที่เราเรียกรากก็คือ ยูโอนิก เนียไฟ แล้วก็สับลา ทำพร้อมกันเลยค่ะ ก็จากการที่เราทำสาธิตให้กับเกษตรกรที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เราติดตามผลค่ะ ก็คือ 1 วันหลังจากพ่นเราพบว่าเปลือกมันแห้ง
อืม
นะคะ เกษตรกรมีความพึงพอใจ พอทำซ้ำครั้งที่2 ก็คือ 7 วันและ 14 วันครั้งที่3 เราพบว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ยครบ 3 ครั้ง สิ่งที่เราได้ก็คือ แผลตรงลำต้นเนี่ย เมื่อตรวจดูตอนเช้าเนี่ยจะไม่มีรอยเยิ้ม แสดงว่าเชื้อหายไปแล้ว อันดับ2คือเนื้อเยื่อที่เกิดขึ้นค่ะ เนื้อเยื่อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเหลืองอมเขียว แสดงว่าทุเรียนเกิดเนื้อเยื่อใหม่ และอันดับ3ก็คือผลผลิตที่ติดตามต้นนั้นน่ะไม่เสียหายค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับทุเรียนอายุมากกว่า 20 ปีที่เราทำไป สำหรับวันนี้ก็ทีมงานของเรานะคะ ฝากสูตรดีๆในการป้องกันไป ให้ความมั่นใจค่ะ หาย 100%